จ้ะเดี๋ยวมาทอดไก่กันนะจ๊ะกึนไก่อะจ้ะเอาลงทั้งพวงเลยจ้ะ
เครื่องในไก่ร่วมเครื่องในไก่ร่วม โอ้โห
ฝาปิดไว้ฝาหม้อมาปิดไว้ ผ่อนไฟลง <laughs> ฝนเสียงทอดแข่งกับเสียงฝนนะจ้าเด้อทอดเครื่องในไก่อ่ะทอดทั้งพวงเลยจ้ะ
ใส่ชุดละ
อาหารเย็นจ้าอาหารเย็นฝนตกเสียงมันดังเมื่อกี้เลย <laughs> อาหารเย็นเด้อจ้ะแล้วก็จะมีแกงอ่อมอีกอย่างหนึ่ง แกงอ่อมไก่เนาะ มันมีฟักเหลืออยู่น้องก็จะแกงอีสานวันนี้เราแกงกะทิไปแล้วทีนี้เราก็จะแกงแบบอีสานค่ะ นี่จ้ะสุกแล้วจ้านี่ เดี๋ยวก็สิแกงต่อนะจ้ะเนาะ จ้าในอาหารมื้อเย็นของบ้านน้องนะจ้าเด้อจ้า เราจะแกงฟักใส่ไก่กันในฟักเหลือจากแกงกะทิก็เลยจะเอามาแกงเป็นแกงอีสานนะจ๊ะเนาะ ก็มีเครื่องในไก่กับไก่จ้ะแล้วก็มี ผักกระแยงงามงามได้ฝนนี่จ้ะ ปลูกไว้2กระถาง จ้ะมีเครื่องแกงตำไว้แล้วจ้ะ พริกกระเทียมหอมแดงนี่จ้ะ ข้าวคั่วแล้วก็ชูรส รสดีจ้ะนี่ก็ขาดไม่ได้น้ำปลาร้านัวจ้ะ นี่ก็ ฟักแฟงเขียวนะจ๊ะเนาะ กินอร่อยเลยกำลังหวานจ้ะ ทำแกงกะทิลูกมันใหญ่น้องเลยแบ่งไว้ก็เลยจะเอามาแกงอีสานทีนี้แกงกะทิแล้วจะมาแกงอีสานจ้ะ แต่มาลงมือทำกันนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ร้อนมากจ้ะเมื่อกี้ฝนตกวิ่งมาวิ่งมาผ่านแป๊บหนึ่งไปแล้วร้อนมากเลย
อันนี้ใส่เนาะ
ใส่ลง
ใส่เครื่องก่อนเลยนะ
จ้ะใส่เครื่องก่อน
ใส่หมดเลยนะ
น้ำปลาร้านัว ทำง่ายๆเลยจ้ะอาหารเย็นบ้านเราเมื่อกี้ก็ทอดเครื่องในไก่ไปแล้ว3 พวง มากินกับบ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะ ช้อนทัพพี เดี๋ยวกระเด็นใส่หน้าคนจับกล้อง ตัวเองยืนห่างตั้งเยอะ จ้ะ ก็ทำไปหยอกล้อกันไปเด้อจ้ะอย่าถือสาเด้อถ้าทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยกันเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้ะเฮ็ดบ้านๆง่ายๆกับข้าวแลงนี่แหละจ้ะนี่นะ เดี๋ยวเดือดจักหน่อยก็ฟักลงแล้วจ้ะเนาะ ใส่ฟักลงไปเลยจ้า สีสันน่ากินจ้ะ วันนี้แกงอีสานเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวรอสุกก่อนก็มาใส่ผักกระแยงกับต้นหอมก็ เรียบร้อยเสิร์ฟได้จ้ะ <laughs> อาหารเย็นได้จ้ะอาหารเย็น จ้าเดี๋ยวเรามาใส่ผักกระแยงกับต้นหอมจ้ะใส่ลงไปเลยค่ะ ผักกระแยงก็เราก็ใส่เยอะ <laughs> บอกสองภาษาเด้อจ้ะมันนี่จ้ะ เอจ้ะสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะคนเลยค่ะจะคนได้จ้ะ ให้ผักสุกสักแป๊บนึงก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอาลงมาจ้ะตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ คลิปนี้น้องก็ขอจบด้วย วันนี้เราทอดไก่นะจ๊ะ วันนี้ทอดเครื่องในไก่3 พวงแล้วก็แกงอ่อมแกงไก่จ้ะแกงไก่ใส่ฟัก อาหารเย็นกันจ้ะ มากินกับบ้าน Nong Naja เด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปก็จะได้มีกำลัง เจ้าของช่องก็จะได้มีกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ พูดผิดก็ขออภัยด้วยเด้อ